สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกดกมาให้ละค่ะ แม่น้อยมีข่าวดีมาบอกพี่น้อง อ่าชาวสวนยางนะคะเนาะ เป็นรักเป็นข่าวดีค่ะ มื้อนี้แม่น้อยพยายามจะอ่านเป็นภาษาไทยนะคะ จะรอดหรือบ่แม่น้อยก็บ่รู้นะคะเนาะก็จะพยายามอ่านภาษาไทยให้รอดให้มากให้ได้มากได้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าข่าวดีของชาวสวนยางนะคะเนาะ พี่น้องเฮาชาวไทยนะคะว่ามีมีอย่างแน่คือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ทั้งๆที่ทั้งภาคใต้กะน้ำท่วมนะคะเนาะแม่น้อยก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ถูกอ่าอุทกภัยน้ำท่วมเสียหายจากน้ำท่วมนะคะเด้อ กะมาฟังกันเลยค่ะกะบ่ให้ก็เป็นการเสียเวลาโดนนะคะเนาะมาฟังเลยค่ะว่าข่าวดีของเพิ่นมีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ คายางพุ่งปัจจุบันยางแผ่นขาด เพราะน้ำท่วมภาคใต้นะคะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงราคายางพาราว่าขณะนี้ราคาขึ้นมากแล้วโดยราคายางแผ่นรมควันจากปีที่ผ่านมากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แต่แต่สัปดาห์ที่ผ่านมากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท แล้วส่วนยางแผ่นดิบขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ หกสิบ บาท น้ำยางข้นกิโลกรัมละ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก บาท และยางก้อนก้นถ้วยกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท ทั้งนี้รัฐบาลได้ทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งเกษตรซึ่งเกษตรกรผู้ที่ถือบัตรสีชมพูและบัตรสีเขียว จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างๆ ภายใต้เงื่อนไขเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ถ้าติดปัญหาอะไร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมที่จะช่วยเหลือเต็มที่ รวมถึงจะใช้มาตรการสหกรณ์พร้อมช่วยเหลือเต็มที่รวมถึงการใช้มาตรการเสริมอื่นๆ เพื่อทำให้ราคายางมีเสถียรภาพเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เก็บสต็อกยางไว้ หรือช่วยผู้ประกอบการกิจการยาง โดยรัฐบาลจะช่วยเหลือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการยางแห่งประเทศไทย กยท คาดการณ์สถานการณ์ราคายางพารา ณ วันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ว่ายางแผ่นรมควันปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สอง บาท หรือราคาอยู่ที่ไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ หกสิบแปด บาท ส่วนราคาล่วงหน้าต่างเปิดตลาดจีน เปิดการซื้อขายทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย หยวนต่อตัน หรือ เจ็ดสิบสอง บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาด ส่วนตลาดญี่ปุ่น ทะลุ ส สองร้อยหกสิบ เยนต่อกิโลกรัมหรือ เจ็ดสิบห้า บาท บวกอีก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปริมาณยางแผ่นขาดตลาด ราคาน้ำยางสดมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้อีก จากฝนตกหนักและน้ำท่วมในภาคใต้ โดยคาดว่าโรงงานเปิดรับซื้อที่กิโลกรัมละ ห้าสิบแปด บาทถึง ห้าสิบเก้า บาท ลานน้ำยางส่วนใหญ่จะรับซื้อที่กิโลกรัมละ หกสิบห้า ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด บาท และส่วนราคาหน้าสวนกิโลกรัมละ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม บาท ขณะที่สัปดาห์นี้คาดว่าจะมีฝนตกและน้ำท่วมภายในในภาคใต้โดยทั่วไป ส่งผลให้แทบไม่มีปริมาณน้ำยาง ยางก้อนถ้วย ยางก้นถ้วย และคาดว่าโรงงานภาคใต้จะรับซื้อน้ำยางที่กิโลกรัมละ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบ สตางค์ถึง สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ โรงงานภาคอีสานรับซื้อที่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทถึง สี่สิบเอ็ด บาท อันนี้ก็คือข่าวดีของพี่น้องชาวสวนยางนะคะเนาะ โดยที่ว่ามีน้ำท่วมทางภาคใต้ก็เลยเฮ็ดให้ผลกระทบในการกรีดยางนะคะ ก็เฮ็ดให้ราคายางขึ้นราคานะคะเนาะ แต่ก็มีความเสียใจกับพี่น้องภาคใต้ที่ถูกผลกระทบน้ำท่วมนะคะเนาะ ค่ะแม่น้อยก็ขอเอาใจช่วยให้พี่น้องทางภาคใต้นะคะเนาะ ให้น้ำลดลงให้กลับมาสู่ปกติเหมือนเดิมนะคะเนาะ อ่า ก็ขอขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย หากแม่น้อยอ่านผิดพลาดบกพร่องประการใดก็กราบขออภัยนะมาณตรงจุดนี้นำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีข้อติเตือนก็แม่น้อยก็พยายามจะมาปรับปรุงนะคะเนาะ วันนี้มื้อนี้อ่านภาษาไทยเพราะว่าแม่น้อยมีคลิปเก่าเป็นภาษาอีสาน พี่น้องทางภาคใต้เพิ่นฟังบ่ออกนะคะ แม่น้อยก็พยายามจะอ่านเป็นภาษาไทย จะออกมาดีหรือบ่แม่น้อยก็บ่ฮู้นะคะ คอยติดเตือนแม่น้อยนำเด้อนะคะเด้อ ค่ะยาวเติบละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็พ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ